10 เรื่องที่ควรทำถ้าเราตกงาน ไม่ใช่เรื่องแปลกในยุคนี้ที่เราจะตกงาน โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 ที่ยังมีต่อเนื่อง ธุรกิจมากมายได้รับผลกระทบทั้งท่องเที่ยว อุตสาหกรรม การบิน โรงแรมที่พัก รวมไปถึงบริษัทหลายแห่งที่รายได้หดหายถึงขั้นต้องลดขนาดองค์กร และจ้างพนักงานออก ในปีที่ผ่านมาข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมระบุว่า ผู้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน จากสาเหตุเลิกจ้าง มีจำนวน 242,114 คน คิดเป็นร้อยละ 838.35 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีจำนวน 25,802 คน หลายคนมองว่าการตกงานคือเรื่องใหญ่ และชีวิตต่อจากนี้จะทำยังไงดี เว็บไซต์ ThaifranchiseCenter มีคำแนะนำสำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ จะได้มีไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น 1. ตั้งสติอย่าตกใจ บอกว่าไม่ให้ตกใจก็คงจะยาก แต่ตกใจแล้วต้องรีบทำใจให้เร็วที่สุด รวมถึงต้องรวบรวมสติให้ตัวเองใจเย็นโดยเร็วที่สุด ไม่ต้องมาเสียเวลางอนง้อหรือร้องไห้ฟูมฟาย ควรควบคุมตัวเองให้ได้ คือคุณสมบัติข้อแรกที่ควรทำในเบื้องต้น ใช้สติที่มีอยู่ทั้งหมด ค่อยๆตั้งหลักว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ เราอาจจะผิดหวัง ท้อแท้ เสียใจ แต่เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ สิ่งที่ทำได้คือพยายามยืนขึ้นใหม่ และก้าวไปข้างหน้าให้รวดเร็วที่สุด ดังนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือสติล้วนๆ 2. รักษาสิทธิ์ที่เราจะต้องได้จากนายจ้าง ทันทีที่เราถูกเลิกจ้างจากสาเหตุใดก็ตาม สิทธิ์ในการเป็นลูกจ้างของเราก็ยังคงมีอยู่ และควรใช้สิทธินั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการเซ็นสัญญาทำงานครั้งแรก กฎระเบียบของบริษัทมีไว้อย่างไร ในกรณีที่ถูกเลิกจ้างแบบที่ไม่บอกล่วงหน้า หรือการไล่ออกที่ไม่ใช่เหตุผลอันสมควร เรานั้นควรจะได้รับอะไรในการเลิกจ้างดังกล่าว ซึ่งเราต้องละเอียดในเรื่องนี้ เพราะต่อจากนี้เงินที่ได้จากบริษัทที่ไล่เราออก จะกลายเป็นทุนสำคัญในการตั้งต้นใหม่ ยิ่งในบริษัทใหญ่ๆ จะมีเงินสะสมเงินกองทุน สวัสดิการของการถูกเลิกจ้าง เราต้องรักษาสิทธิ์ของเราให้ถึงที่สุด และให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยในส่วนที่สมควรจ่ายกับเราโดยเร็วที่สุด 3. แจ้งประกันสังคมเพื่อรับสิทธิ์ โดยเราจะต้องแจ้งประกันสังคมเพื่อลงทะเบียนผู้ว่างงานภายใน 30 วันหลังถูกเลิกจ้าง โดยสิทธิที่เราจะได้รับคือเงินสมทบที่จ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน โดยเราต้องไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สำนักงานอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในกรณีถูกเลิกจ้าง เราจะได้รับเงินชดเชยไม่เกินปีละ 180 วันในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้าง โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำ เดือนละ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ได้รับสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทต่อเดือน ในกรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จะได้รับเงินทดแทนไม่เกินปีละ 90 วัน ในอัตราร้อยละ 30 ของค่าจ้างเฉลี่ย 4. สำรวจหาจุดบกพร่องของตัวเองก่อนเริ่มต้นใหม่ ทันทีที่เรื่องสิทธิ์ของเราได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเริ่มต้นใหม่กับอาชีพใหม่หรือบริษัทใหม่ที่เราได้รับโอกาสก่อนหน้านั้นเราเองในฐานะที่เพิ่งออกจากงานมาหมาดๆก็ควรย้อนมองดูตัวเองสักนิดว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรามีความบกพร่องหรือผิดพลาดในการทำงานตอนไหนและอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราถึงโดนไล่ออกอย่ามัวไปมองและตำหนิคนอื่นที่ทำให้โดนไล่ออกเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเมื่อมองเห็นจุดที่ควรแก้ไขในตัวเองแล้วเราก็ต้องพยายามแก้ไขสิ่งบกพร่องที่เรามองเห็นนั้นเพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในการทำงานที่ใหม่ได้อีก 5. ขอบคุณเพื่อนร่วมงานดีๆที่มีอยู่ในบริษัท ด้วยสายสัมพันธ์ของพนักงานที่บางคนอาจทำงานมานานเป็น10ปีหรือมากน้อยกว่านั้นก็ตามแต่เราย่อมมีเพื่อนร่วมงานที่ดีและไม่ดีในระหว่างที่เราทำงานอยู่เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกจากงานสิ่งที่เราควรทำคือการกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมงานทั้งหลายอาจจะกล่าวขอบคุณโดยตรงหรือส่งไลน์ไปหาหรือว่าจะข้อความทางอีเมลแล้วแต่ความถนัด ซึ่งบางทีด้วยสายสัมพันธ์ดีๆที่เรามีมานานการกล่าวขอบคุณของเราอาจทำให้บุคคลเหล่านี้เสนอความช่วยเหลือให้กับเราเช่นช่วยหางานใหม่ๆให้หรือการแนะนำบริษัทที่เขารู้จักเพื่อให้เราไปสมัครงานก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น 6. ถึงเวลาต้องปรับปรุงเรซูเม่กันแล้ว หลายคนเมื่อยังทำงานอยู่ก็ไม่เคยนึกจะสนใจกับเรซูเม่ของตัวเองจนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องใช้อีกครั้งนี่แหละดังนั้นหากในวันหนึ่งที่เราเกิดตกงานแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มหางานใหม่เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลของงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นขอบเขตของงานผลงานที่เคยทำถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมเติมความสนใจใหม่ๆลงไปด้วยหรือถ้าคิดว่ารูปแบบเรซูเม่ของเราเริ่มจะล้าสมัยเกินไปแล้วก็ทำขึ้นใหม่ไปเลยเท่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้หางานใหม่ได้ง่ายขึ้นด้วย 7. ระวังเรื่องรายรับรายจ่ายมากขึ้นเป็นพิเศษ ในตอนที่เรายังทำงานอยู่แน่นอนว่าเราต้องมั่นใจว่าเราจะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนจะมากบ้างน้อยบ้างพอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างแต่เราก็รู้ว่าต้องมีรายได้เข้ามาแน่ๆแต่เมื่อถูกให้ออกจากงานเรื่องการเงินก็ต้องระวังให้มากเพราะเราไม่รู้ว่าต่อจากนี้อีกนานเท่าไหร่ที่จะหางานใหม่ได้ทางที่ดีควรระวังการใช้จ่ายให้มากที่สุดอะไรที่เคยทำและไม่จำเป็นตอนยังมีงานทำเว้นได้ก็เว้นไปก่อนเรียกว่าเป็นการรัดเข็มขัดให้กระชับที่สุดยิ่งถ้าเราไม่มีเงินก้อนออกมาพร้อมกับการทำงานที่เก่าด้วยแล้วก็ยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษกับช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงที่สุดของคนตกงานช่วงนี้ 8. เปิดมุมมองและสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง เรียกว่าเป็นการคิดบวกได้เหมือนกันหรือการเรียกว่าเป็นเวลาเปลี่ยนตัวเองก็ว่าได้หลายคนที่เคยทำงานอาจจะไม่ใช่งานที่ตัวเองถนัดหรือเป็นงานที่ตัวเองอยากจะทำเพียงแต่ตอนนั้นไม่มีทางเลือกก็เลยจำใจทำทำไปก่อนเหมือนกับการคลุมถุงชนก็คือทำไปเดี๋ยวก็รักกันเองประมาณนั้นแต่เมื่อเรามีโอกาสได้ก้าวออกมาจากจุดนั้นเราก็ควรหันมาทบทวนตัวเองว่างานที่ผ่านมาคือสิ่งที่ใจเรารักหรืออยากทำหรือไม่ หากคำตอบคือไม่ ให้ลองมองหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำ และลองก้าวไปตามความฝันนั้นดู อาจจะไม่ใช่งานใหม่ในบริษัทใหม่ แต่อาจจะเป็นงานตัวเอง ธุรกิจของตัวเอง แน่นอนว่าย่อมมีความยากที่ต่างไปจากเดิม แต่ถ้าเราคิดว่าใช่และใจเรารัก ก็ลองทุ่มเทกับมันดูสักครั้ง ซึ่งอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ 9. พักผ่อนสักนิดก่อนคิดทำอะไรต่อไป ยิ่งเราเป็นประเภททำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงาน1สัปดาห์แทบไม่มีวันหยุด พ่อแม่ลูกเมียแทบไม่เคยเจอหน้า วันๆเอาแต่ทำงาน เช้าไปมืดกลับ แถมยังหอบงานกลับมาทำที่บ้านอีกด้วย การถูกเชิญออกจากงานน่าจะเป็นหนทางสวรรค์ที่เขาประทานมาเพื่อให้เราได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น กิจกรรมอะไรที่เราไม่เคยทำตอนที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้ให้รีบทำให้เต็มที่ ไม่ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวตากอากาศทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา เฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือเอาเวลาไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนมากขึ้น การผ่อนคลายจากกิจกรรมที่เราห่างเหินไปนาน อาจจะช่วยให้เรามองเห็นโลกที่สดใสมากขึ้น และอาจทำให้เราคิดอะไรดีๆว่า ในชีวิตนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น 10. ติดต่อกรมจัดหางานเป็นตัวช่วยในการหางานอีกทางหนึ่ง ในช่วงที่เราก็ไม่รู้ว่าจะหางานใหม่ได้จากที่ไหน หรือใบสมัครที่ส่งไปก็ยังไม่มีใครตอบรับ พอจะหาอะไรทำเป็นรายได้เสริมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ขอแนะนำให้ขึ้นทะเบียนตนเองกับกรมการจัดหางาน หน่วยงานนี้นอกจากจะเป็นตัวช่วยในการหางานใหม่ให้เราแล้ว ก็ยังมีการฝึกอบรมดีๆ ที่สามารถไปสร้างอาชีพได้ โดยสามารถไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานจัดหางานได้ทั่วประเทศ บางทีเราอาจได้ความรู้ด้านอาชีพใหม่ๆ หรืออาจจะได้โอกาสในการทำงานดีๆจากที่นี่ก็เป็นได้ หลายคนที่ตกงานและเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส บางคนไปเป็นเกษตรกร บางคนไปขายของออนไลน์ บางคนไปเปิดร้านขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม ซึ่งธุรกิจเหล่านี้หากรู้จักทำการตลาดและบริหารจัดการดีๆ อาจสร้างรายได้ที่ดียิ่งกว่าการทำงานประจำ และไม่ต้องมาเป็นลูกน้องคอยฟังคำสั่งใคร และอาจเป็นเส้นทางใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองแบบนี้ตั้งนานแล้ว
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ